Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมกับผม Uke-Uke กับพี่ขวัญ KNcrazy นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ใช่วันนี้เราอยู่กันใน map Hide and Seek นั่นเองนะฮะแบบเล่นซ่อนแอบเนาะ
ใช่แล้ว อ้าวโอเคเป็นด้วย
ว้า <laughs> เราเป็นเลยตาแรก
ตายแน่ๆเลยย่า
เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยด่านอะไร ไหนอ๋อ
ด่านอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว
เอ้ยเราเห็น KN กระโดดลงไป
อ้าวอย่าแย่งเก็บเหรียญฉันนะ
วันนี้ โอเคครับวันนี้ฮะคือพี่พีไม่มีตังค์ซื้อชุดนั้นเลยใช้ชุดฟรีไปก่อน <laughs>
กากาเกียนเคี้ยวโปเต
พี่ข้วัญเขาเติมไป 3,000 ได้แล้วมั้ง
กาเกียนบ้านละ3 บาท
เติมไปเท่าไหร่
เติมไป100 กว่าบาทเองค่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้ยจะถึงเวลาหาแล้วให้ตายสิบ้าเอ้ยไม่ได้เก็บเหรียญสักเหรียญเลยโอ้โอ้มัวแต่กระโดดเนี่ย
อุ้ยโดนแน่ <laughs> อยู่ไหนนะเจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อยอยู่ไหนเจ้าหมูน้อยหมูน้อย KN เราเห็นคนเพียบเลยนะ
เห็นใครหรอ
เฮ้ยมีคนเขานั่งอยู่เขายืนอยู่เฉยๆด้วยแหละ
อย่าบอกว่าเห็นเรานะ
นายนาย เราขอตีก้นหน่อยเดเฮ้ยอ้าเขากระโดดดีเราไปแล้วฮึบ
กากจู
ตามมาแล้วนายเราตามมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
วายสวัสดีเค
นั่นใครน่ะไอ้ยมันโดดยองแยงอยู่อะโดนโดนแน่โดนแน่
เน นะ เกิดย้องแยงอยู่ อุ้ย
โดนไปแล้วคนนึงเรียบร้อยหนึ่งศพ
ตายไปแล้วหนึ่งคนเอาแล้วไงเอาแล้วไงเราต้องรีบหาทางซ่อนให้ได้นะคะ
เคนโดนไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเคต้องขึ้นมาตรงนี้แน่นอน
เฮ้ยเขาคือ
ฮัลโหลเค
ฮะไหน
ฮัลโหลเค <laughs> เราอยู่บนโต๊ะนี่ไงเค ฮัลโหลเค
บนโต๊ะหรือบนตู้
นี่ไงบนตู้นั่นแหละ
บอกบนโต๊ะ
มองขึ้นมาสิ
เห็นแล้วขึ้นไปยังไงวะ
เข้าไปในถางต้นไม้อ่ะนี่อุตส่าห์บอกแล้วเนี่ยเข้าไปในกระถางต้นไม้
อ้าว
ไปเลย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 จัดการ
วงแตกดิ
บ้า
<laughs> อุ้ยนี่ลงมาแล้วเสร็จแน่นายถือดาบเหรอ นายถือดาบเหรอ นายถือดาบนายโดนแน่นายถือดาบ <laughs> เฮ้ยขอตีก้อนหน่อย นายถุงมือแดงนายถุงมือแดงนายไปไหนนายถุงมือแดง
อุ้ย
โดนบอกวะ
ไม่โดนนั่นไงยังหลบอยู่เลยข้างล่าง
ในถุงมือแดงมานี่ในถุงมือแดง อย่าหนีเราขอตีก้นหน่อย
โอ้โหทำไมโหดจังเลย
จับตูดหน่อย
ว่ะ
เสร็จ
เคแม่งโคตรโหดอ่ะ
เดี๋ยวใครอีกนะ KN วิ่งจำได้ว่า KN วิ่งมาทางนี้นะ ที่แถวนั้นแหละแล้วว่า
อย่าให้เธอไปจับเธอไปจับเขาก่อน <laughs> อย่าเพิ่งมาจับฉันตอนนี้ได้ไหม
<laughs> ตรงนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมตู้ไอประตู
ฉันตั้งหลบอยู่แหละอี
อุ้ยเราเจอแล้วคนแอบอยู่มุมตู้ <laughs> เขาไม่เห็นนะเขาไม่อยู่อ่ะโดนนายจับตูดหน่อยอีเน่อุ้ยมีเหรียญเก็บเหรียญก่อน
อี ป่ะ เราจะไปหลบด้วยกันเปล่าแค่
ไหน ไอหมวกไอติมมานี่
ไปไหนอ่ะ กระโดดออกไปยัง
นี่ ออกมาแล้วเรามีที่แอบเรามีที่แอบ <laughs> เรามีที่แอบ
เหรอ ไหนเคเนี่ย
เรามีที่แอบ
เราตามใครมาเนี่ย
เคอยู่ตรงต้นไม้เขียวนี่ไปไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ เห็นอะไรยัง
ไม่รู้เนี่ยเหรอ
เอ้นี่ไง มึงเดินไปไหนเนี่ย
อ๋อ งงคนโอเคผมสีทองโอเคโอเค อ้า
<laughs>
กระตก
เจอกันมาอยู่นี่แล้ว แงเนียน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเขาก็รู้อยู่ตรงนี้
มันมาเราก็เดินตกไปดีดิ
ถ้าเขาเดินมาวับจะเอ๋
เขาไม่เดินนะเธอ
เซอร์ไพรส์ motherfucker
อ๋อเขาหลุด
อ้าวเขาหลุดทีนะคะเรา
เอ๊ เขาได้ที่แล้ว
ว้าวว้าว
นั่นไง ใช่ป่าวะ
เกรียนมากอยู่ในเนี้ยทำไมมาหลบใน
ว้า เข้ามาแล้วเอื้อตายคนแรกเลยลงรูไม่ได้อ่ะงง
เจ๊กาก
ทำไมคนหนึ่งเขาลงรูได้อ่ะเราลงไม่ได้อ่ะ
ลงไม่ทันนะเปล่า
ใช่แต่ไอคนนั้นก็กำลังจะวิ่งไปทางเธอเว้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็เห็นคนที่อยู่ทางเธอเขาก็รับไปทางเธอแล้ว
กูวิ่งไป อ้าอย่าทำร้ายหนูเลยนะคะ
เขาจะมีคนหนึ่งอยู่เขาไม่เห็นเธอว่ะ เออว่ะเขาไม่เห็น
จริงจังเหรอ
จริงๆเขาเข้าไป ฝั่งหนึ่งแล้วแต่เขากำลังจะเห็นแล้วเคนเห็นแล้วอ้าวไม่เห็นหรอวะกำลังไปทางนั้นอะ
ไหนเหรอ
เธอออกมาทำไมอะ
อยู่ไหนเหรอ
<laughs> ข้างหลัง
อ๋อ
<laughs>
ตายแน่ตายแน่เคนตายแน่อ้า
เฮ้ยเขาไม่เห็นเว้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาขึ้นมาข้างบน
โอเคโอเคโอเค
เขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
เก้าอี้น้ำเงินอ๋อ
เอาเห็นเธอโดนเตะตูดแล้วเอื้อ
โอ้ย โอ้เราไม่ทันอ่ะ อุตส่าห์บินบล็อกโถเอ๋ย
มันเห็นเขาไหมอ่ะมันมาแล้ว มันมาแล้วเค4 คูณ 100แป๊บ
ไอ้มันมาทางนี้วะอย่าบอกนะว่ามันเห็นอะ ไม่นะไม่นะ
ว้ากดมาแล้วช่วยด้วยเคด้วย
อ้า
11 วิ11วิ
อ้าวเจอเคได้ไง
เขาวิ่งออกมาก็ไม่น่าวิ่งเลยอ่ะ
โอ้ ยเค กา
จะไปใกล้ๆ KN แล้วล่อเขามานะจับ KN
ไม่ เคเอ็นไม่กลัวหรอกแค่
แล้วเห็นนะ KN ไปไหนอ่ะ
เคนไม่กลัวหรอกแค่
เธอเขา <laughs> มึงจะถึงไหมได้ไหม
อึ๊บ ยังไม่ถึงมันต้องโดดนานๆวะ
ไม่ใช่มั่วขึ้นอย่างนี้ไอ้บ้า <laughs> เหรียญเป็นของฉันแล้ว
<laughs> จริงจังดิ
ต้องขึ้นเก้าอี้ก่อน
บ้ามันเห็นมันกระโดดขึ้นได้สูงขนาดนั้นเลยนะ
ขึ้นเก้าอี้ก่อนอ่ะดื้อ
แล้วเก้าอี้มัน ไม่ขึ้นแล้วไปแล้ว
เราขึ้นเราได้แล้วอ่ะเราได้แล้วอ่ะ อุ้ยเหรียญเต็มเลยอ่ะเก็บแป๊บ ใช่ผมว่าข้างล่างแน่บอกว่า
ไม่นะ ไม่นะ
ใช่จริงด้วย
ไม่นะมันใกล้เกินไป
เข้ามาแล้ วเธอมาวิ่งไปใต้โต๊ะที่เป็นหนังสือแล้วนะ
ชิบหายแล้วฉันอยู่นี่ไง
มันไปแล้ว <laughs> พอเข้าไปแล้วอ่ะ อ้าว ไม่ออกมา
อ้าว <laughs>
ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้มันยังไม่ทันแค่กระโดดขึ้นมาเลย
เคจะใช้ความเทพนี่ลงมาอย่างนี้มาทีละชั้นเว้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
PSP เขาอยู่บน PSP เธอเล่นเกมแป๊บ ตุ๊ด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 
นะ เธอลงไปข้างล่างเหรอ
อ๋อแล้วเธอเหรอใช่เราลงมาข้างล่าง
แค่
ตามเข้ามาทำไมอ่ะ <laughs>
จ้าเอ๋
อะไร <laughs> พี่บ้าอย่ามายุ่งกับฉัน
จ้าเอ๋ เฮ้ย มันมาแล้วมันเห็นแล้วเคมึงตายแน่มันเห็นแล้ว
ไม่เห็นมันก็ขึ้นไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล it's me น้องรีบหนีเลยมันเห็นแล้วแหละ
ไม่ทันเนี่ยไม่ทัน <laughs> รอแล้ว
วิ
รอและเว้ย
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไหม้
ไอ
ฮัลโหล it's me
เย่วิ่งตามเลยนี่
Hello it's me
วิ่งไปหาเลยวิ่งไป
Hello it's me
เย้ นี่เธอต้องมาท้าทายก่อนเรามายืนต่อหน้าเขานี่
บ้าไม่เอา
Hi กดทีกดทีบายได้บาย
ไม่อยาก เกิดอะไรนะ
กดทีมันจะบาย
ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เคระวังนะ
เอามาหา KN ดีกว่า
จะรอมาทำไมเรา ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่
เฮ้ยเขาไม่เห็นนะ
What the fuck
วายกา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 โลกาลากากากา สะใจอ่ะ ไหนลองขึ้นมาตรงนี้
เขาอยู่บนโต๊ะนะ <laughs> ไม่เห็นปะ เฮ้ยเขาลงไปแล้ว
จ้ากะลุกะลุมันหลุยอ่ะจ้าก็
<laughs> เอาไม่เห็นแล้ววะ อีก8 วิ
8 วิ8 วิสุดท้าย8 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 วิสุดท้าย1 วิสุดท้าย
รอดเฉย
เย้
เฮ้ยทางข้างหลังเธอ เขาโดดอยู่ตรงนั้นอะเขาโดดอยู่เขาโดดอยู่
ใช่เหรอ เขาโดดอยู่ไงแล้วมันจะไปวาร์ปขึ้นบนไหนข้างบนบนเราปะ
ไม่รู้เราเดินมาทางนี้แล้ว อะไรต้องตามมา
เสียโดนจิ้มตูดมากๆเลยอ่ะ ไปด้วยดิอย่าทิ้งกันดิ
ไปแล้ว
โอเค
ใครเอ้ยใครอยู่ตรงถังเหลืองอะเธอ
ถังเหลืองเหรอ
ใช่ ใครอยู่ตรงหน้าเราเว้ยเรายืนเราวิ่งโคตรล่อ
ว้าวโอเค
ไปทางนู้นละ
ไว้ตก
เราก็มานี้ได้ ไปแอบตรงกล่องเดิมของเราดีกว่า
<laughs> เขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เขาตบตายไปหลายคนแล้ว
ไหลตรงไหนเขาตบตายไปแค่คนเดียว
เออว่ะ มัวละเค
<laughs> เขาอยู่ลิ้นชักแดงนะ
ใคร
เขาอะ
เธอเหรอ
เขาเองจะใครล่ะ เอาตก
400ว่า400 <gasps> มาทางนี้แล้ว
ไหนอะเราหาเขาไม่เจอ
อย่าวิ่งรอมาทางนี้สิฟะอีอ้วน
หาไม่เจอ
ไม่รู้เราแอบอยู่
อู้มีคน
ทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราว่าเขาเบื่อก็กำลังจะกดออกชัวร์เลย เขาเดินละ เฮ้ย220อยู่ไหนวะ
โน่นโน่นฝั่งโน้นฝั่งโน้นตรงล้อรถอะ
อ๋อ
หลบ
เฮ้ยใครวิ่งมาเนี่ย อย่าตามเรามา ตามมาทำไม
มันจะต้องท้าทาย ค่ะ มันจะต้องท้าทายค่ะ
เฮ้ย เขามาจุบเราเธอเป็นผู้ชาย
ใครจุก <laughs> เอาแล้วเคสสายเหลือง
เขียนหนีแล้ว หนีคนล่าไม่พอมันหนีเกย์
เคส เคสสายเหลือง
อีก20 วิ ห่างกับเราอยู่ประมาณ200 เมตร
300กว่าเมตร
โอ้เราวิ่งมาถึงนี่แล้วไม่
เออฮัลโหลฮัลโหลเขาอยู่ไหนวะฮัลโหลฮัลโหล
เราเห็นแล้วไอ้หัวชมพู
ฮัลโหลฮัลโหลเขาอยู่ไหนวะไม่เห็นเขาเลยโอ๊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 ย
เขาอยู่ทางนี้นี่นู่นตรงแดงนู่น
อ๋อ
โอเค เล่นกันพอหอมปากหอมคอเนอะเดี๋ยวน้องอยากให้เล่นแบบไหนก็ลองเมนไปได้นะครับ
ครับผม
ใช่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ฟีกับพี่ขวัญด้วยนะ บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ บายจุ๊บจุ๊บ